สาวสวยคนครับเชิญเลยครับ ตะกี้บอกโชว์ตะกี้น้องท่านส่งเสียงคนเดียว สำหรับในวันนี้นะครับ ก็ได้มีการพบปะหารือกันอย่างเป็นทางการนะครับระหว่าง ทางพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งนำโดยท่าน อภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรค พร้อมกับคณะกรรมการบริหารของพรรคชุดใหม่นะครับก็ร่วมกับทางผมและก็คณะกรรมการบริหารของสภาอุตสาหกรรม ซึ่งวันนี้ในหัวข้อที่จะพูดคุยและแลกแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็คงเป็นเรื่องของความห่วงห่วงใยนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศ การที่เราจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพื่อจะได้ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันได้ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญ นะครับในการคุยกันวันนี้ซึ่งทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยวันนี้เราก็ได้มีโอกาสครับ ได้ แสดง แนวทางนะครับของการขับเคลื่อน ภาคอุตสาหกรรมของเราว่าอุตสาหกรรมของเราเนี่ยจะมีการปรับตัวจากอุตสาหกรรมดั้งเดิมที่เป็นอยู่ก็คือเป็นรับจ้างการผลิตเสียส่วนใหญ่แล้วก็มีมูลค่า เพิ่มต่ำนะครับ ไปสู่อุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่เรียกว่า next generation industry เนี่ยซึ่งเราก็มีแนวทางในการขับเคลื่อนไปสู่สามกลุ่มอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็น S curve New S curve เรื่องของ บี ซี จี แล้วก็ท้ายสุดก็คือเรื่องของการไปสู่ Net Zero หรือก็การที่เป็นประเทศที่ปล่อยสุทธิ เป็นศูนย์นะครับคาร์บอนเป็นศูนย์ซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการท้าทายที่เราจะต้องขับเคลื่อนไป ซึ่งการไปอย่างนั้นเนี่ยแน่นอนครับภาคเอกชนก็ก็มีแนวทางชัดเจน ด้วยนโยบายสี่ Go นะครับไม่ว่าจะเป็น Go Digital and เอ ไอ Go Innovation Go Global แล้วก็ Go Green นี่คือสิ่งที่วันนี้ได้มีการหารือแล้วก็ได้เล่านะครับให้กับท่าน นายกอภิสิทธิ์พร้อมกับทีมงานได้ฟังถึงนโยบายของเราเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้นำสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับในการที่จะไปวางแผนนะครับเพื่อในการเลือกตั้งต่อไปเนี่ยซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าลำพังเอกชนเนี่ยวันนี้ไม่เพียงพอครับ เราจะต้องทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนภาค ทั้งการศึกษานะครับสถาบันต่างๆที่จะต้องเกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกันนะครับในการขับเคลื่อนซึ่งตรงนี้ก็วันนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันในหลายจุดหลายแอเรียนะครับรวมทั้งเรื่องปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศซึ่งมีหกเรื่องซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ก็ได้ทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วแต่ว่ามันยากในการที่จะขับเคลื่อนหรือว่าจะแก้ไขถ้าไม่แก้ไขที่หัวใจ ตรงนี้ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยการแก้ไขในส่วนนี้ก็จะเคลื่อนยากนะครับซึ่งก็ได้ ได้ได้มีการ discuss ในเรื่องนี้หรือมีการพูดคุยกันเรื่องนี้ซึ่ง ท่าน นายกอภิสิทธิ์และก็ทีมงานก็มีแนวทางนะครับแล้วก็รับเรื่องไปนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยก็คงจะต้องอย่างที่เรียนนะครับวันนี้เป็นแค่เริ่มต้น ในอนาคตก็จะมีการ ทำงานกันกันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าวันนี้เนี่ยภายใต้ ท่าน ท่านอภิสิทธิ์เนี่ยท่านก็มีนโยบายชัดเจนนะครับแล้วก็สิ่งที่เราฝากเรื่องของที่ภาคกกรพูดถึงเรื่อง Zero Corruption ที่เป็นแคมเปญใหญ่ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับที่ท่านวางไว้ก็คือการเมืองสุจริตนะครับซึ่งผมคิดว่าเหล่านี้ก็จะไปในทิศทางเดียวกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเศษนะครับวันนี้คุยกันยาวมากเลยนี่หิวข้าวกันนะครับไม่หิวข้าวคงคุยถึงบ่ายสองโมงเลยนะครับครับ ขอเชิญท่านอภิสิทธิ์ครับ
ครับก็วันนี้ได้อย่างที่ท่านประธานได้ เล่าให้ฟังนะครับเราได้มีการแลกเปลี่ยนกันค่อนข้างที่จะกว้างขวาง สิ่งที่สำคัญก็คือหนึ่งเนี่ยเรามองเป้าหมายหรือสภาพปัญหาของประเทศตรงกัน ซึ่งหมายความว่าประเทศไทยเศรษฐกิจไทยเนี่ย จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์จำเป็นที่จะต้องยกระดับขึ้นมา เพื่อให้เศรษฐกิจสามารถกลับไปเติบโตได้ในอัตราประมาณร้อยละห้าต่อปี มิฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะตามหลังเกือบทุกประเทศในภูมิภาคนี้ สุ่มเสี่ยงต่อการที่เราจะไม่มีทรัพยากรเพียงพอในการที่จะมาดูแลคนของเรา นะครับในสังคมที่มีความสูงวัยมากขึ้นมีความต้องการในเรื่องของสวัสดิการและอื่นๆมากขึ้น นะครับแน่นอน บทบาทระหว่างฝ่ายเอกชนกับภาคการเมืองหรือภาครัฐเนี่ย ก็ต้องแตกต่างกันแต่ต้องเสริมซึ่งกันและกัน การเริ่มต้นด้วยการมองปัญหาที่ตรงกันเนี่ยรวมทั้งการพูดถึงปัญหาเชิงโครงสร้างและปัญหาเฉพาะหน้าที่ตรงกันเนี่ย ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในส่วนของประชาธิปัตย์เนี่ยเราก็เตรียมที่จะนำเสนอนโยบายสำหรับการเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ก็คือดีใจที่ได้รับการยืนยันว่าหลายเรื่องที่เราพยายามที่จะผลักดันต่อไปเนี่ยน่าจะมาตอบโจทย์ในการสร้างสภาวะแวดล้อมใหม่ให้ภาคเอกชนเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาของกฎระเบียบ ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง กฎระเบียบที่ล้าสมัยแต่ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับเปลี่ยนวิธีการในการออกการตราการแก้ไขกฎหมาย ในลักษณะที่จะทำให้เราวิ่งตามทันความเปลี่ยนแปลงในโลกนะครับประการที่สองก็คือเรื่องการพัฒนาคน ซึ่งต้องเป็นบทบาทสำคัญของภาครัฐในการสนับสนุนให้คนของเราเนี่ยมีทักษะที่สอดคล้องกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมหรือภาคเศรษฐกิจต่างๆนะครับรวมไปจนถึง การสนับสนุนในด้านอื่นๆ เช่นในส่วนของการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะครับประชาธิปัตย์เนี่ยจะให้ความสำคัญกับเรื่องการที่ภาครัฐเนี่ยเป็นผู้ครอบครองข้อมูลที่มีคุณค่ามหาศาล ที่ควรจะเป็นระบบที่เปิด ให้ฝ่ายต่างๆในสังคมเนี่ยใช้ประโยชน์ได้โดยยังสามารถคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้ แบบนี้เป็นต้นนะครับ จริงๆเราพูดกันเกือบทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับตัวเข้าสู่การเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นและเรื่องอื่นๆนะครับแต่ ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่วันนี้มีการเน้นย้ำกันก็คือการทำให้บ้านเมืองสุจริต เพราะว่าอันนี้คือพื้นฐานสำคัญที่สุดที่จะเรียกความเชื่อมั่นความไว้วางใจกอบกู้ภาพลักษณ์หลายๆอย่างของประเทศไทยที่จะสามารถดึงดูด การลงทุนและก็การสร้างงานที่ดีต่อไปในอนาคตได้นะครับ สุดท้ายที่เราแลกเปลี่ยนกันด้วยก็คือความสำคัญในเรื่องของภาคการต่างประเทศ นะครับที่ไม่เพียงแต่เฉพาะการที่จะต้องรับมือกับการเจรจา ทางการค้าหรือความขัดแย้งของ มหาอำนาจหรือภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าบทบาทของประเทศไทยเองทั้งในอาเซียน นะครับและก็การที่จะสามารถเป็นผู้นำ ในหลายๆด้านได้นะครับเพราะ ที่ตั้งของเราเพราะ ประวัติของเราในอดีตนะครับซึ่งสามารถเป็นศูนย์กลางในหลายๆเรื่องได้นั้นประชาธิปัตย์เองเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องภาคการต่างประเทศนะครับในการที่จะเป็นกุญแจสำคัญด้วยในการที่จะทำให้เราสามารถที่จะแข่งขันได้ต่อไป นะครับ หลักๆก็จะเป็นเรื่องนี้นะครับแล้วก็ความร่วมมือที่ จะต้องทำกันต่อไปคือการแลกเปลี่ยน ข้อมูลความเห็นนะครับรวมไปจนถึงเรื่องการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องการต่อต้านการทุจริตนะครับซึ่งทางพรรคก็อยากให้ทางภาคเอกชนเนี่ย รณรงค์ตั้งแต่ช่วงการเลือกตั้งเลยนะครับให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่สุจริตนะครับเพื่อปิดทางนะครับไม่ให้เกิดการครอบงำ ทางการเมืองจากสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก็จะเป็นตัวที่สร้างปัญหาเรื้อรังต่อเนื่องต่อไปในเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันครับ
ในในช่วงที่ผ่านมาเรามักจะเห็นฝ่ายการเมือง อาจจะต้องรอหลังการเลือกตั้งได้เข้ามาบริหารแล้วถึงเดินสายไปรับฟังความเห็นกับภาคเอกชนคราวนี้ตอนนี้มีสัญญาณของฝ่ายการเมืองที่เข้ามาเริ่มรับฟังตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นทางภาคเอกชนเราคาดหวังว่าการเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งครั้งนี้มันจะทำให้เกิดการแก้ปัญหารูปแบบใหม่ๆในอนาคต
แน่นอนครับ สำหรับผมคิดว่า ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองภาคเอกชน ภาคสังคมทุกภาคส่วนก็ต้องปรับตัว ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ที่ภาคการเมืองเนี่ยกับภาคเอกชนอย่างที่ตะกี้ ท่านอภิสิทธิ์ได้พูดนะครับว่าในวันนี้ เมื่อเราได้มีการเปิดเวทีคุยกันแบบเปิดใจกันตรงไปตรงมาเนี่ย เราเห็นตรงกันหลายเรื่องมากเลย หรือว่าเกือบส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเมื่อเราเห็นโจทย์เดียวกันเราเห็นปัญหาเดียวกัน สิ่งที่เราจะต้องร่วมมือกันเพราะนั้นการที่ พรรคการเมืองในวันนี้ซึ่งนำโดยท่านอภิสิทธิ์เนี่ยท่านก็ได้เปิด ศักราชใหม่ของความร่วมมือผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าการที่ส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บอกครับในอดีตก็คือ ได้รับตำแหน่งหรือว่าดำรงตำแหน่งแล้วค่อยมาคุยกันแต่วันนี้มีการเตรียมตัวมีการวางแผนกันก่อนแล้วก็ฟังโจทย์ต่างๆปัญหาต่างๆเพื่อนำไปกำหนดเป็นนโยบายผมว่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นแล้วผมเชื่อว่าความร่วมมือเนี่ยสำคัญที่สุดครับ ในทุกประเทศเวลานี้เนี่ยเขาต้องผนึกกำลัง ทุกภาคส่วนครับในการขับเคลื่อน แต่ว่าที่ของเรามาในอดีตต้องยอมรับว่า ยังไม่ค่อยร่วมมือกันเท่าไหร่นักต่างคนต่างทำนะครับแต่วันนี้การที่เรามาแล้วเนี่ยเรามาถูกทาง นะครับก็ขอขอบคุณผมว่าทางพรรคการเมืองนะครับโดยเฉพาะประชาธิปัตย์ที่ก็เป็นพรรคแรกนะครับที่ได้ได้มาคุยกันก่อนนะครับผมคิดว่าจากการพูดคุยกันแล้วก็ทีมงานที่มาเนี่ยก็เป็นทีมงานที่เป็นคนรุ่นใหม่ มีความคิดใหม่ๆมีความเข้าใจนะครับแล้วก็ยอมรับเนี่ยผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะทำงานกับใกล้ชิดกับภาคเอกชนได้ครับ
ผมเสริมนิดเดียวก็คือ ท่านอาจจะส่งสัญญาณเล็กๆด้วยว่า จริงๆแล้วทุกพรรคการเมืองเราก็หวังว่านะครับจะมามีการประสานงานใกล้ชิดกับภาคเอกชนมากขึ้น ที่สำคัญก็คือว่าถ้ามาทำก่อนการเลือกตั้งเนี่ย จะได้รับทราบความห่วงใยที่ส่งสัญญาณมาเล็กๆว่า เราจะแข่งขันกันเรื่องประชานิยมแบบเดิมหรือเปล่า เพราะนั่นก็กลายเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาประเทศนะครับเพราะนั้นถ้าหากว่าสมมุติว่าพรรคการเมืองอื่นๆจะได้มาแลกเปลี่ยนกับองค์กรของเอกชนมากขึ้นเนี่ย ผมก็หวังว่าการแข่งขันในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเราจะมองภาพที่มันยาวขึ้น เราจะมองภาพที่มันจะเป็นคำตอบ ที่มันยั่งยืนมากขึ้นนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมาไปจบลงที่การแข่งขันเชิงประชานิยมหรือเรื่องของการใช้อารมณ์เกี่ยวกับการแบ่งขั้วนะครับซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเศรษฐกิจมาโดยตลอดครับ
ในชั้น ไม่น่าจะมีอะไร
ขอบคุณครับเอาไว้มีโอกาสได้คุยกัน นะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ ดีครับ เจ้าที่